สวัสดีค่ะพี่น้อง ขับรถมาเจอเจ้าถนนนะคะ เจอห่าน หลายครอบครัวเลย ฝนตก ฝนตกพาลูกมาเล่นน้ำ เดี๋ยวขับช้าๆตามเข้าไปนะคะ <laughs> ลงแล้ว ลงข้างทางแล้วนะคะ ครอบครัวห่านก็มีลูก บางครอบครัวก็ลูกโตแล้วนะพี่น้อง สักเดี๋ยวโต มีปีกก็จะหัดให้ลูก นั่นครอบครัวนั่นมีลูกสามโต ครอบครัวนี่ลูกใหญ่เลยเห็นปะ มีปีกแล้ว เอาตัวเล็กหลงแม่ นะเขาไล่หนีเหรอหลงแม่มา <laughs> แม่ลงไปข้างล่าง ครอบครัวเจ้าของลงไปข้างล่าง ครอบครัวนี้หลบมาทางนี้ <laughs> เออไปละ เดี๋ยวก็จะหัดให้ลูกบินเนาะพอถึงหน้าร้อนก็หน้าหนาว พอเริ่มเข้าหน้าหนาวก็จะไอ้นี่พอดี ก็จะบินแข็งพอดีนะพี่น้องก็บินกลับเมืองอุ่นโซนอบอุ่นเนาะ ปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวขับรถลงทาง